เนื้อนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ให้เลือกเนื้อเขาเรียกอะไรล่ะ ที่เป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ มองเห็นเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะอร่อย อันนี้เป็นเนื้อที่แช่แข็งนิดหน่อยนะคะ ยังเป็นแข็งๆอยู่ ทำให้หั่นง่ายค่ะ เราจะเอาหนาขนาดไหน นี่เลย เขาไม่เป็นแผ่นแบบนี้ให้เราเลย นี่ค่ะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ หรือว่าชิ้นเล็กๆได้ตามชอบใจเลยนะคะ เห็นไหม ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ มองฟรุตหล่อฮังกล้วย ใครจะใช้หญ้าหวานหรือว่าอิลิทิทอลก็ได้ค่ะ ลูกผักชียี่หร่าค่ะ อันนี้ตาคั่วแล้วก็ตำนะคะ มีซอสซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวนะคะ จะยี่ห้อไหนก็ได้ที่คีโตทานได้นะคะ อันนี้เป็น less sodium คือไม่เค็มมากนะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อคิโคเมนค่ะ น้ำปลาค่ะ วันนี้ใช้น้ำปลายี่ห้อเป๋าฮื้อไม่มีผงชูรส ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมี olive oil นะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็ตัวพริกไทยนะคะ เรามาเริ่มหมักกันเลยเนาะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ อันนี้ปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวค่อยๆชิม เป็นเกลือสีชมพูค่ะ เกลือค่ะ นี่เป็นน้ำตาลมองฟรุตนะคะ น้ำตาลหล่อฮังกล้วยค่ะ สารให้ความหวานใดๆก็ได้นะคะ ที่คีโตทานได้นะคะ ใส่สามช้อนโต๊ะก่อนถ้าไม่พอเดี๋ยวเราใส่เพิ่มได้ เป็นน้ำมันมะกอก หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ ต่อไปก็จะเป็นลูกผักชียี่หร่านะคะ ถ้าใครชอบเฉพาะลูกผักชีก็ได้นะคะ ตามใจเลยนะคะ แต่ตาเป็นคนชอบทานลูกผักชียี่หร่า ใส่สัก เป็นคนชอบก็ใส่สักสองช้อนโต๊ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยก็ตามชอบเช่นกัน จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ จะบอกว่าหอมมากเลย คนให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ ลองใช้นิ้วแตะๆดูนะคะ ชิมรสชาติตามชอบค่ะ ถ้าชอบหวานมากก็เติมหวาน น้ำปลาเป็นสองช้อนโต๊ะ อย่างที่บอกนะคะ สูตรที่ให้คือสูตรพื้นฐานนะคะ ใครจะปรับเพิ่มลดตามใจชอบเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายก่อน เดี๋ยวเราจะมาหมักเนื้อค่ะ เมื่อน้ำตาล คนละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อนะคะ มาหมัก ใส่ลงไปใน น้ำหมักเลย ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หมักสัก อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็นำไปตากแดด หรือ นำไปเข้าเตาอบไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไม่อยากตากแดดข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีแมลง ส่วนของตาเนี่ย จะใช้ ที่อบผลไม้นะคะ ในการอบเนื้อวันนี้ เขาเรียกว่า dehydrate dehydrator นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่เอาเนื้อ มาใส่ในเครื่อง ที่จะอบนะคะ
หน้าตาของเครื่องนะคะ dehydrator ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับอบ ผลไม้นะคะ แต่ว่าจะเอามาตาก สำหรับตากเนื้อโดยเฉพาะจะได้ไม่ต้องไปตากนอกบ้าน มันมีแมลงแล้วก็มีฝุ่นค่ะ ก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาเนื้อที่เราหมักเอาไว้นะคะ เนื้อเนี่ยถ้าจะให้ดีนะหมักข้ามคืนไปเลยค่ะ จะอร่อยมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเนื้อมา แผ่ลงไปนะคะ อย่าให้แน่นมากนะคะ เพราะว่า ความร้อนที่เราจะอบเนี่ยมันจะได้กระจายกระจายทั่วกันนะคะ ถ้าอัดแน่นแล้วเนื้อมันจะแห้งไม่เท่ากันนะคะ มันก็จะไม่ดีทำให้เนื้อมีกลิ่นได้เนาะ ก็ตากประมาณห่างๆกันแบบนี้ค่ะ ก็จะจัดเรียงเนื้อให้หมดที่เราทำไว้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตากแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะคะ แห้งดีแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ เนื้อแดดเดียว นี่ค่ะหน้าตาเนื้อแดดเดียวที่เรา ตากในเครื่องนะคะ เหมือนที่ตากแดดเลยค่ะ เก็บใส่ถุงพลาสติกค่ะ ถ้าทำเยอะอยากเก็บไว้นานๆก็แช่ช่องแข็งช่องฟรีซไปเลย ฟรีซไปเลยนะคะ ก็แช่ช่องแข็งเก็บได้นานค่ะ อันนี้เดี๋ยว เราจะมาทอดชิมรสชาติกัน ใช้หม้อทอด สวยแบบนี้เลย ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ถ้าใครชอบเกรียมก็ทอดนานหน่อย หรือใครอยากจะทอดในน้ำมันก็ได้นะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ทอดออกมาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนื้ออร่อยมากๆเลย ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลย ถ้าใครไม่มีเครื่องที่ตากก็ตากแดด ได้เหมือนกัน ดูเนื้อสิ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ลองไปทำกันดูอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ